เครื่องสูบน้ำดีเซล สิบสาม แรงม้า ปั้ม สี่ นิ้ว
ราคา สองหมื่นเก้าพันห้าร้อยบาท
ดูดน้ำได้มากถึง สองพัน ลิตรต่อนาที ระบบสตาร์ทกุญแจและดึงสตาร์ท ใช้งานได้หลากหลาย เป็นปั๊มเน้นน้ำเยอะ เหมาะสำหรับลูกค้าที่เน้นดูดน้ำ บอกเลยตัวนี้ตอบโจทย์แน่นอนค่ะ รีวิวลูกค้าจากจังหวัดสมุทรสาคร ได้สั่งซื้อเครื่องสูบน้ำดีเซล สิบสาม แรงม้า ปั้ม สี่ นิ้ว ไปสูบน้ำในบ่อกุ้ง สูบน้ำได้ดีมาก ตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลาย ไม่ว่าจะสูบน้ำเข้าสระเข้านา ประสิทธิภาพดีได้มาตรฐานรับจบได้ทุกงานค่ะ ลูกค้าท่านไหนสนใจสามารถสอบถามรายละเอียดกับทางร้านได้เลยค่ะ ขอบคุณรีวิวดีๆจากลูกค้าค่ะ อย่าลืมมาอุดหนุนกันเยอะๆนะคะ